But there's a hope that's waiting for you in the dark. You should know you're beautiful just the way you are. And you don't have to change a thing. The world.
ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่นเกม ฟรีฟาย นะครับ ก็ <laughs> โอเค รู้สึกว่ามีคนชวนนะ งั้นขอเข้าเอา อ้าว อ้าว What อะไรวะเนี่ย ซึ่งวันนี้ผมก็กะว่าจะวอร์ม สี่ วี สี่ หน่อยนะ แต่ว่าผมคิดว่าจะลงแรง สี่ วี สี่ นะ แต่ว่าทำไมคือแบบ เฮ้ย คือผมไม่น่าลงแรงคนเดียวเลย ดู ดูสภาพเนี่ย จากแพทสองเหลือแพทหนึ่งศูนย์ดาว <laughs> รู้สึกว่าคนชวนเมื่อกี้ น่าจะไปไหนแล้ว โอเค ขอเข้าทีเรียบร้อย
โยพี่ขิง พี่อัดคลิปนะเอาเวนเวนแล้วทำไมพี่จะลงแรงด้วยเหรอพี่เขาคนดังนะเฮ้ยแปดพันแปดพันซับลงลงหรือไม่ลงก็ได้เอาหมดธรรมดาแล้วกันเดี๋ยวแรงพี่เขาลด
นั่นแหละ
เล่นแรงเหรอ <laughs> เหมือนว่าจะเล่นแรงนะ น่าจะนะ
เออลงตีหนึ่งไงอย่างเงี้ยพี่พี่ต้องต้องทำคลิปลงตีหนึ่งเดี๋ยวผมไปติดตามช่องเลย
แต่ว่าผมอาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งมากเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมก็แบบฝีมือก็ยังอาจจะกากๆหน่อยนะ นั่นแหละนะ
พี่เขาเปิดไมค์ไม่ได้
แต่ถึงจะปิดไมค์หรือว่าเปิดไมค์ก็ตาม
นั่นเราจะว่า
จะ คนอื่นจะไม่ยินเสียงผม
มาทำคลิปรีวิวใช่ไหม
นะ เข้าใจด้วย
เออเดี๋ยวเราชวนพี่ขิงมาอัดคลิปเออสุเออทัวร์สนามแข่งแล้วกัน
ฮะ
แต่ตอนนี้โอ้โหอุลตร้าแมนเต็มเลย
อุลตร้าแมนไปลงสีก่อนนะ
เดี๋ยวนะลงพีคเหรอ โอ้โห
ไปดิ
เกิน
ไปซะเดี๋ยวเราโหนสลิงไปก่อนก็ได้ตรงนี้
ก่อนตอนเนี้ย
ไก่แต่
โอ้โห
ต้องต้องดูแลนู้นผม
โอ้มันมี เอ เค มังกรอ่ะพี่เออเจ็ดด้วย
ที่พี่ใส่ผมมีหมดเลย
แต่ว่าผมสงสัยนะว่า
กระเป๋าสามต้นเกมเช็ดครบ
ตอนนี้ลงแรงหรือว่าลงธรรมดากันแน่เนี่ย
เช็ดโก๊กตอนเนี้ยมาเถอะตอนนี้
ทำไมลงใกล้ๆพีควะ
ไม่ใช่ไรดูหลอย
ตัวใครตัวมัน
ใครตายค่อยชุบ
ใครตายค่อยชุบเลยพี่คนบนโรงสีมีนะคนในโรงสี
อืม เห็นว่า
ใจเย็นพี่พี่พี่
ลงสีมันอาจจะมีคนก็ได้
พี่พี่ใจเย็นใจเย็นนี่หมดแรงเหลืออะไร
พี่เด็ดแคนพี่ได้กี่หัว
ไม่แล้วแต่เราเราก็อยู่แคนพี่เขา
ไม่เราถามว่าจะเทสกี่หัว
ไม่จำเป็น เราน่าจะน่าจะไม่จำแต่แต่หน้าก็น่าจะ test เลยแต่ถ้าเป็นคนรู้จักอ่ะคืออาจจะไม่ต้อง test ยูทูบเบอร์
เทส
แต่ว่าแคนของผมก็ไม่ต้องเฮด
เบอร์ดีกว่า อย่าเล้า
อย่างเช่นแบบหนึ่งหนึ่งก็ได้นะ
แล้ว สวยสกาเอามาพึกสกา
สาเหตุที่ไม่เฮดแคนเพราะว่ามันยังไงนะ
เอาไปไปไป
บัตรสร้างห้องมันแบบ มันไม่พอไง
เช็ดครบสองพวงค่ะ
ผมจะเล่นสกาแต่ตันพี่ปึ๊ก
แต่ว่าบัตรสร้างห้องของพี่มีแค่หกใบนะ จะใช้แค่จำเป็นเท่านั้นแหละ
พี่ปึ๊กกับปึงไม้น้องหน่อยพี่ปึ๊ก
เสียงเหมือนตันเลย
พี่ปึ๊ก
หยอกหยอกอะไรเรียกทำไม
รู้สึกว่ามีแต่ซองยาวมันจะ
กาไหมกูหน่อยดิ
ตันไก
ยิงปืนไกลไม่ค่อยได้นะ เนี่ย
อะไร
สกา
พี่กาอะไรของมึง
เนี่ยเวลาอัดคลิปก็แหลกนะ
พริกที่ใส่กา
สกาสกา
โอ้ย ได้ปืนนี้ละ
สกาเราเอาให้ไปแล้ว
เออช่างมันเถอะ
ได้ปืนพลังงานมาละ
แดกหรือเปล่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลก
ช่างหัวเรา
เออ
เนี่ยปัญหาเวลาอัดคลิปในฟรีไฟเนี่ย
อย่าลืมเซ็นเซอร์เด้อ
ช่างไม่ต้องเดนเตอร์หรอกความเกี่ยวหรอกแม่งก็ยังไม่เกี่ยวกับ
แหลกมาก
เออ
ว่าเซนเตอร์นั้นว่า
ก็น่า
ข้าวของ
ตอนนี้มี
ด้วย
สี่สิบสาม คนนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นโหมดแรงแหละ
เออการอยากฟังเสียงคนไอ
เท่าที่จำได้แหละ ตอน
พี่ฟังดีๆเด้อ
เริ่มเกมมาก็เป็นโหมดแรง
ฟังดีๆนะ
หกนี่แหละ
พ่อมึงตายไอ้นาย
เอา เพื่อนตายแฮะ
อัดไปคนเดียวนะก็เลยกันเลย
เอา เอา
พี่ขิงพี่ขิงตัว
เอา
เฮ้ย
แตก Nope.
กูก็ไม่สนใจเหี้ยอะไรเลยต้องฟาร์มอย่างเดียวเนี่ย ไปมาช่วยแล้วพี่
เฮ้อ
พี่
เย็ด
เอ้ยทุกคนได้ไม่ต้องมาฟาร์ม
ไปหนึ่งสวยสวย โอเค ได้เหรียญมาละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรามีโทเค็นพอเดี๋ยวเรายุบเดี๋ยวเรายุบ
เอาละ
ชุบหน่อยตาชุบหน่อย
รู้สึกว่าแถวๆเนี้ยอาจจะมีคนเหลือก็ได้
ตาพี่หลวงพี่หลวงขา ชุบหนูหน่อยค่ะพี่หลวงหนูไม่ไหวแล้วค่ะหนูอยาก
ไม่นะหยอกหยอก
เอา เอา เฮ้ย
อ่ะพี่ผมได้
เหมือนว่ามีคน
ตัวนะมีกี่ตัว
เฮ้ย เอ้า
ปึ๊บ
พี่คิง เออนะพี่คิง
โอเคเหมือนว่าซุปแล้ว
ผมแลกหมวกสามให้น่ะ
มันอยู่ไหนกันวะ
เฮ้ย ปืนน่ารักเฮ้ยยังไงเจอแล้ว
อืม
เอาไม่โดน โอเค รู้สึกว่าโดนเก็บไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้ easy
โอเค ได้ไอวอลมา
ฉันไม่กินนะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เจ็ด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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เช็ดอะไรเช็ดตัวร่วม
ไอเวเด้ย
พ่อมึงอ่ะวีนมี มาแล้ว
เฮ้ย คนดักเยอะชิบหาย
มาจากคนไหนวะ
เช็ดแค่เดี๋ยวชูให้
เอา
แนะนำนะอย่าอยู่ อย่าอยู่อย่างอยาก
ไอ้เหี้ย
มาเป็นโกลเลยนะ
เตรียม เตรียม
โอ้โห
แต่งไหม
แม่ง ลุมทั้งตี้เลยเฮีย ลุมสามเนี่ย
ไม่แต่งไม่เล่น
แม่งโดนลุมสามเนี่ย
ไม่แต่งไม่เล่น
อ่ะ ความหวังอยู่ที่คนนี้ละ
ที่เราเจอเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เสีย
ถอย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 
ไม่เสีย
อย่าตายนะเบอร์หนึ่ง ความหวังอยู่ที่แกละ
มีโทเค็นกี่อัน
โอ้โห ดูจากสภาพแล้ว
เพราะว่ามีคนอยู่ข้างหน้าค่ะ
เห็นคนยิงกันตุ้มตามตุ้มตามเลย
ตีซัดกันแล้วค่ะ
หนูหนูต้องเก็บกระเป๋า
ซัดกันแล้ว
หนูไม่มีพื้นที่อะไรกับ
เขาอาจจะรอดหรืออาจจะไม่รอด
ให้กำลังใจเฮ้ยมันปืนอะไรวะนั่นกี่นัดวะนั่น
ยิงโดนไหม โอ้โหปืนกล ร้อยเมตร เอาเอา เอาเอา
มึงมึงตนอ่ะเออเอาง่ายๆมึงตน
อย่าตายนะน้อง โอ้
ตาย
ไม่นะ
ไอ้เหี้ย มึงไม่รู้เรื่องเลยนี่มึง
จำได้ไปหมดแรง เนี่ยดูแรงลบยี่สิบสามหรือว่าสามสิบเนี่ย เฮ้ย แรงกู แต่ก็ไม่แคร์หรอก ค่อยปั้นใหม่ก็ได้
อ่าถ้าสี่สี่นะ สี่วีสี่ปกตินะ
ฮะ สี่วีสี่เหรอ
หรือสี่สี่แรง
โอเค
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาทะเลทรายจ้ะ
ทะเลทรายไม่โหลดแพ็กนะ
หนูไม่ได้โหลดอีกอะ
เล่น เอายังไงก็ไม่รู้
ผมขอบอกอย่างนี้นะ
เล่นได้แค่ไฮโล อย่างนี้ก็ไม่เอาจุกกู้
อะไรวะ
เวตีลังกาใส่หน้า
ไฮโลอย่างนี้ก็ไม่เอา
เออรู้สึกเล่นไปแล้ว หาวไปด้วย
จะดูว่ามันจะแหลกไหมเวลาอัดคลิป
พี่ต้อง ไม่รู้แล้วเดี๋ยวผมสร้างห้องให้พี่เอง
เล่น สี่วี สี่ เนี่ย
พี่ต้องเล่นอะไรกับผมนะเก็บฟรีเก็บโรงอะไรอย่างเงี้ยต้องมีแล้ว
เอาเอาเอาให้รอดก่อนเลย
มาดิ
เหี้ยไม่
ขามันมันมา
ตัวลิง
จ้า
โอเค
พ่อ
หัวเน้นๆจ้า
เฉย
แม่มึงท้อง
เฮ้ย
รอเท่ เอ็กหน่อยละกัน
ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลยนะ
ใช่
อ่า
จ้ะ
พอดีเอาตัวละครที่มันแบบ
ซองแล้วก็หินแล้วก็ระเบิด
โอเค พอดีเอา skill ตัว สายปืนกลมาละกัน
เฮ้ย เฮ้ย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 หยุดหยุด เฮ้ยอย่าด่ากันดิ
ไปก็ได้จ้ะ
เนี่ยสังคมเกมมันเป็นแบบเนี้ย เพราะอย่างนี้แหละสังคมเกมเนี่ย
รู้สึกว่า
แค่คิวเด็กข้าวอ่ะ
เด็กมันจะกัดกันแล้วแหละ
เฮ้ยอย่าทะเลาะกันดิ
โอ้ เล่น เหี้ย พูดกับกู
ฟังมาเลย ฟังมาเลย
พี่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 ออก
เนี่ยสังคมเกมมันเป็นอย่างนี้
ไอ้
เนี่ยสังคมเกมมันเป็นอย่างเงี้ยเพราะคนแบบนี้นี่แหละ
พี่พี่พี่ไป จัด ไปเลย
เบื่อ
ไหนวะ
พอนะ
ไอ้ กูมาบอกกูด้วย
ได้ได้ ช่วยพี่เราก่อน
Nope. หัวแตก
เออ
เหมือนมึงจะไหนตัด
เนี่ยแต่มันทะเลาะกันเนี่ย
เหลือตัวเดียวแล้ว
เกมแล้วมันมีความสุขไหมกูถาม
กูกู
อ่ะกูถาม
กูไม่มากูกู
อย่างวะ ดูเหมือนว่าเป็นคนลาวด้วย
ไอ้มึงกูกูไม่ได้ไหวนะ
เหนื่อยใจมากันมามาเอามา
เอาปืนนี้มาละกัน
เหนื่อยใจจริงๆคน โอ้แล้วเลิกด่ากัน
เป็นแก้วพ่อ
ถ้ายังด่ากันอีกนะ เออโชว์ไปเลยพี่ ปิดปิดหูฟังไปเลยก็ได้
ปิดพูดไม่ต้อง
รำคาญ
มึงมึงถ้าถ้าเราอยากให้เรามีอารมณ์มันต้องมี
ฟังแทบไม่รู้เรื่องเลย
ใจเย็นเฮ้ยใจเย็น นี่นี่ผู้เล่นด้วยกันนี่ผู้เล่น Free Fire ด้วยกันทำไมต้องทะเลาะกันด้วย
ใช่ว่างั้นแหละ
โอ้ย
เอ้ยทำไมพูดอย่างเงี้ย พ่อแม่ไม่สั่งสอนยังไงเนี่ย
Nope. แตกสอง เฮ้อ
โอเค
โชว์โหดเลย <laughs> วันเนี้ยโชว์โหดเลย
กีฬาพ่อ
อะไรของมันวะ ฟังแทบไม่รู้เรื่องเลย
อย่าแม่มึงดิเฮีย โอ้ย เป็นอะไรนักหนาเนี่ยฮะ หาพ่อมึงดิ กูอยากมีเรื่องกับพ่อมึงว่ะ สวยวะ
อ๋อ แบบนี้
ใครเริ่มใครกันแน่วะสรุป
ไม่ได้เรื่อง
น่าจะมันนี่แหละ
กูคุยกูคุยกูคนเดียวกูด่าตัวเอง ก็ไม่ทำหาเลย
เฮ้
กูไปด่ามึงตอนไหนวะ มึงมาด่ากูก่อนดิ ด่า
เอาด่าอะไรผมยังไม่ได้ผมยังไม่ได้ยินเพื่อนผมด่าเลย
กูยังไม่ได้ด่ามึงเลย
ปัญญาอ่อนละ
มึงมาด่ากูทำไมวะ
อะไรครับเนี่ย
ไอ้หน้าที่ปี
ซื้อ เอ็ม พี สี่สิบเวล
ไอ้หน้าส้นตีน
สี่มาละกัน
ไอ้หน้าหี
โอเค เด็กด่ากัน
ไม่พอ ไอ้สัตว์ไอ้พึ่งมึง
เป็นอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
แต่ว่า
มึง
เหมือนว่าน้องคนนี้เป็นคนลาว
มึงตามออกไปมึงเชิญมาไว้เดี๋ยวกูไปเปลี่ยนรหัสมาแป๊บ ไอ้สัตว์
ก็คนมันน่า
ไม่ปล่อยไอ้เหี้ย
โอ้
ไม่ตลกไอ้เหี้ย
แม่งกูไม่เล่นแม่งแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
ไอ้พึ่ง
อ้าวอ้าวอาการแหลกเริ่มมาละ
เนี่ยสังคมเกมมันเป็นแบบเนี้ย เราลบเกมทิ้งแล้วนะ
ไอ้พึ่งไอ้พึ่ง ตาต่อไปมึงเชิญไอ้เหี้ยนี่ไว้เลยเดี๋ยวกูไปเปลี่ยนนะเดี๋ยวมึงจบ
แหลก
Nope.
แอก
พูดดีๆก็ไม่มันเป็นอะไร
เหี้ยตัดคิวกู
วิชนะเฉย มูย่าหน่อยละกัน
เหี้ย แล้วเหรอ
ได้แล้วมันเอาได้ที่เหรอ
ฮะแอคหน่อยละกัน
พอละ ถ้าเกมหน้าเชิญอะเชิญได้แต่อย่าทะเลาะกัน แค่นี้แหละ
ไก่ ไอ้ไก่
ไอ้ไก่
เอาอยู่ดีด่าเฉย
ไอ้ไก่เอ้ย
โอ้ก็ได้ละเลย
เฮ้อ
ไอ้ไก่เอ้ย
ผม เอ็ม วี พี อะครับ เอา ชนะก็ยังโดนด่าอะไรวะ งงอะ น้องคนนี้มันเสียสติไงเนี่ย เอ้า งงอะ ผมงงกับมัน คนเราคนเนี้ย ผมงงอะ เล่นอยู่ดีโดนด่าเฉย สองคิวเชิญมาอะไรเนี่ย เล่นด้วยก็ได้อะ งงอ่ะอยู่ดีโดนเด็กด่า
โดโดเออโดโดโด
เนี่ย <laughs> ทำพร้อมกันเฉย อ่ะ ลงแรง โอเค นานๆทีได้ลงแรง
ไลท์เลยก็ได้ เอาเป็นช็อตไฮไลท์เลยก็ได้
อืมก็
เอาคมกีมันไปเลยนะผมรับไม่ได้
อาจจะไฮไลท์เนี่ย ขออย่างแรกเถอะ อีเวน
โอ้ my god
เฮ้ยไม่หึง
สู้ๆแล้วกันนะ ฝากลูกเมียข้าด้วย
แฮ
พี่ พี่โคตรกล้า พี่โคตรกล้าเลย
ลากหัวไม่ขึ้นเลยเว้ยแลกแลกแลก
ไปข้างหลังดิข้างหลังข้างหลัง
แลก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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
แลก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 
ยิงมาจากฝั่งไหนนั่นน่ะอ๋อข้างหลัง
โอ้ย โคตรแหลกเลย โอ้โหยความแหลกจะมาตรงนี้ได้ไงเนี่ย เฮ้ยเซ็ง
เอื้อ อย่างเอื้อ
โอ้ยเนาะ เฮ้ย
อ๋อว่าแล้วไอ้กันหลุด
แต่ว่า โอ้โหแรงสูงสูงทั้งนั้นเลย จบเลย ตกแรงสูง แต่ยังไงซะ เป้าหมายของฉันก็เล่น สี่ วี สี่ อยู่แล้วแหละ เพื่อดันแรงให้ถึง แรงแดง เนี่ยเป้าหมาย
โอ้ โอ้โยโยโย่
โอ้ย อาหมวย จอมแสบยาแหลกได้ไหมขอร้อง
เฮ้ยถึงไหมไหม เฮ้ย
แหลกชิบหาย โอ้ มึงจะแหลกไอ้ตอนนี้เนี่ย ไม่ ไอฟรีไฟ ไอผมขาว เอา เกมแม่งแหลก เคี้ย
เอือ
ดู มันจะแหลกไอ้ตัวนี้เนี่ย
อีกแล้ว
โอ้ยเพื่ออัดคลิป บางทีผมแหลก <sighs> ท้อ
ไม่น่ารอดเลย
ดูดูแล้ว
ชิปโคล
น่าจะตกแน่นอน หรือ เกมอาจจะพลิกก็ได้ โอ้ย
โลกัน
แต่ว่าผมไม่เอาตัวละครแครี่มานะ แต่ว่าผมจะลองใช้ตัวละครใหม่ดูว่า
กันโล
ไม่ว่ามันจะอัพเปล่า ปืน ไม่จะปืนยิงไม่ไกลเนี่ย มีแต่ปืนกลเนี่ย โอ้ ให้ตาย
อยู่ข้างบนหมด หลังเสาหลังเสา
เอา เอา
เอ้ยเข้าดอกสี่สิบสามน่ะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่สิงไหวไหมนั่น โอ้
โอ้ย เฮ้ยโอ้ยไม่ไหว
ไปกันไป ว่าแหละ
โอเค เก็บหนึ่ง
พี่กูไปแล้ว
อ้าว ซ้ำศพ
ไม่
อีอาหมวยจอมแสบ
เฮ้ยกันเบิดมาดิ
เฮ้ย สู้ๆนะเพื่อน ความหวังอยู่ที่แกละ เฮ้ย ขอดูน้องพึกดีกว่านะ
รู้กัน มันกำลังขึ้นมา
เพราะว่าเป็นลูกแคนของผมนะ อ้ายไม่นะ จะแพ้อย่างนี้ไม่ได้นะ เฮ้ย <laughs> ระเบิด
ระวัง
ระเบิดมาด้วยอ่ะ โอ้โห มันมาละ โอ้ย
เบื่อ
ว่านะ
วัด
แรงอาจจะลดก็ได้
ว้าวไดมอนด์ทั้งตี้เลยนี่
ใช่ ไดมอนด์ทั้งตี้เนี่ย แต่ว่าผมเอาตัวละครสายปืนกลมาเนี่ย เนี่ยปัญหา แล้วทำไมถึงผมเลือกเป็นสายปืนกลล่ะ เพราะว่าผมถนัดสายนี้ไงอ่ะ <laughs> อ้ายไม่ใช่เวลามาเอ็กแล้ว งั้นไปที่กล่องดีกว่านะ โอ้ย โอ้ มีคนออก ไอเวน ไอเหี้ย คนออก ดู ทีม เนี่ย พวกเห็นแก่ตัว เนี่ย สังคม เนี่ย ดู คนออก เออ ทีมเหลือสามคนละ น่าจะเก็บได้แน่นอน โอเค พึกมันน่าจะมีไอ้ปืนกลละ มันก็ดีกว่า ก็ดีเท่าปืนระยะประชิดนะ โอเค งั้นไปดูน้องคนนี้กัน อ้าว จบ แรงไดมอนด์ของตี้ โอเค พวกเราแพ้ เดี๋ยวนะ เต็มแพทศูนย์ดาว ก็ตกเหลือโกสี่ <gasps> เย้ เนี่ย ดูจากสภาพแล้ว ไม่น่าไหว แต่ยังไงซะ พวกแรงโกไอ้นั่นเนี่ย ค่อยไต่ก็ไม่ได้เนี่ย อ่า โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันทุกคน <laughs> คลิปนี้อัดวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะ
Tell me where the freaks at.